จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องป้องปายวันนี้เราจะมาทำกาแฟนม on the rocks เราใช้น้ำ3 ออนซ์ 1 2 3นะครับ กาแฟดำนะครับ ถ้าเรามีกาแฟสดเราใช้กาแฟสดได้นะครับ แต่ที่นี่จะใช้กาแฟดำที่คั่วสำเร็จรูปมาแล้ว on the rocks ครับโคเร ว้าว กลิ่นหอม ว้าว ต่อไปเราก็ใส่น้ำแข็งนะครับ แก้วนี้ประมาณ โอ้ 10 ออนซ์นะครับ 10 ออนซ์ อันนี้แก้ว 10 ออนซ์นะ สงสัยเราจะใส่นมได้ไหมเนี่ย โอ้ พี่น้องเลย ผิดสูตรแล้ว ผิดสูตรแล้ว เราต้องดื่มก่อนครับ ว้าว นี่ เราต้องใส่น้ำแค่2 ออนซ์พอนะ เพราะว่าเราใส่น้ำแข็ง เราไม่เปลี่ยนใส่น้ำแข็งด้วยไง มันก็ทำให้เต็มครับ แล้วก็เติมนมไม่ได้ ไม่เป็นไร ใส่นมครับ ใส่นม นมยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ นี่ครับ กาแฟนม on the rocks ใช่ไหม มา ชิม โอ้ย ตายตายตาย ผิดสูตรครับ ผิดสูตร เรากะประมาณผิด ว้าว ว้าว สุด อูมามิ